เนื่องจากบริษัทเนี่ยใช้ถ่านหินเป็นหลักในการผลิตปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ต้องคิดอยู่ว่าพอค่าน้ำมันดิบขึ้นพอน้ำมันดิบแพงขึ้น
อืม อืม ครับ
ถ่านหินก็แพงขึ้นไปด้วยเราก็ต้องคิดค้นหาวิธีการเพื่อที่จะซื้อวัตถุดิบที่สามารถให้พลังงานความร้อนที่ถูกกว่าถ่านหินได้
อืม อืม
เราก็จะไปคิดในมองเอ๊ะอะไรดีนะแล้วก็คิดค้นกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็มาลงเอยที่ขยะตอนแรกๆเนี่ยเราผลิตขยะมาเนี่ยนะครับขยะกิโลแรกของเราที่เราทำออกมานะครับ ราคาเท่ากับทองครับ
ที่จะมาไขคำตอบในเรื่องนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณโรงงานปูนซีเมนต์ ที พี ไอ ที่สระบุรี เรามาที่นี่เพื่อที่จะมาศึกษาดูการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังงานขยะซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่อยู่ในอาณาบริเวณเดียวกันใหญ่ที่สุดในโลก กระบวนการการทำงานตั้งแต่การรับขยะเข้ามาแยกขยะ เผาขยะจนกระทั่งแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าน่าสนใจมากเดี๋ยวเราจะไปติดตามพร้อมกันครับ สวัสดีครับคุณรอนนี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่เราเจอกันที่ตึก
ครับ
ที พี ไอ
สำนักงานใหญ่ใช่ครับ
อ่าสำนักงานใหญ่แต่ว่าวันนี้เรามาเจอกันที่โรงงานปูนซีเมนต์ของ ที พี ไอ โพลีน
ถูกต้องครับ
ส่วนของโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขยะ
กองขยะถูกต้องครับเป็น
เออ
วัตถุดิบของเรานะครับ
เป็นวัตถุดิบตั้งต้นเลยในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
ผลิต ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นขยะขยะสดหรือว่าขยะที่คัดแยกแล้ว
ขยะสดเลยครับเรารับจากคนที่ได้สัมปทานมาจากทางเทศบาลเนี่ยนะครับเอกชนที่ได้รับสัมปทานมาเขาก็จะไปจัดเก็บขยะ
ครับ อืม
นะครับแล้วเขาก็จะมาทิ้ง
อ่า
แล้วเขาก็เลือกได้ว่าจะไปบ่อฝังกบหรือจะมาทิ้งกับเราก็คือตรงนี้เลย
เขามาส่งให้เราเลย
ใช่ครับ
อืมอืมเนี่ย ผมย้อนกลับไปตรงจุดเริ่มต้นก่อนว่า เอ่อโรงไฟฟ้า พลังงานขยะเนี่ย
ครับ
มันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อเมื่อปีไหน
จริงๆเนี่ยเป็นความคิดนะครับมาตั้งแต่ช่วงถ้าจำกันได้ปีศูนย์เจ็ดนะครับ
ปีสองพันเจ็ดเออ
ครับ ปีนั้นเนี่ยถ้าจำไม่ได้ถ้าจำได้เนี่ยราคาน้ำมันดิบนะครับขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
ครับ
นะครับคือสูงสุดในประวัติศาสตร์
อืม
นะครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ยทางบริษัทก็เริ่มคิดค้นละว่าเนื่องจากบริษัทเนี่ยใช้ถ่านหินเป็นหลักในการผลิตปูนซีเมนต์นะครับแล้วก็ต้องคิดอยู่ว่าพอค่าน้ำมันดิบขึ้นพอน้ำมันดิบแพงขึ้น
อืม อืม ครับ
ถ่านหินก็แพงขึ้นไปด้วยเราก็ต้องคิดค้นหาวิธีการเพื่อที่จะซื้อวัตถุดิบที่สามารถให้พลังงานความร้อนที่ถูกกว่าถ่านหินได้
อืม อืม
เราก็จะไปคิดในมองเอ๊ะอะไรดีนะแล้วก็คิดค้นกันไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็มาลงเอยที่ขยะตอนแรกๆเนี่ยเราผลิตขยะมาเนี่ยนะครับขยะกิโลแรกของเราที่เราทำออกมานะครับ ราคาเท่ากับทองครับ คือขยะของบ้านเราเนี่ยไม่ถูกคัดแยกมาตั้งแต่ ต้นทางเหมือนทางยุโรปหรือญี่ปุ่น
เออ เออ
ทำให้เราต้องมาคัดแยกเองที่นี่เพื่อให้มันสามารถ
อืม
เอ่อเข้าเครื่องโรงไฟฟ้าแล้วผลิตเป็นพลังงาน ไฟฟ้าได้ซึ่งจะต่างจากประเทศอย่าง สิงคโปร์เป็นต้นนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขาจะเอาขยะของเขา
อืม
ผสมกับน้ำมันดีเซลเพื่อกำจัดหนึ่งกำจัดขยะสองเพื่อปั่นไฟแต่เขายังต้องใช้ขยะผสมกับน้ำมันน้ำมันดีเซล
เออ
ที่ของเราเนี่ยสามารถผลิตขยะโดยใช้ตัวมันเองเป็นเชื้อเพลิงได้ นะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ตอนเราทำเนี่ยต้องเรียกว่าที่แรกของของโลกเช่นเดียวกันนะครับ
เออ ตอนที่ขยะเข้าเครื่องไปเนี่ยนะ คือคัดแยกเสร็จเรียบร้อยเข้าเครื่องไปเนี่ยเครื่องกำจัดขยะแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าเนี่ย กระบวนการอะไรที่มันสำคัญที่สุดเผาต้มหรืออะไรยังไงฮะ
การต้มครับเอาขยะมาเผาเพื่อต้มน้ำ นะครับขยะที่เข้าไปในหม้อต้มน้ำเนี่ยต้องเป็นขยะที่เอ่อเรียกว่าคุณภาพได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งคุณภาพเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ค่าความร้อนนะครับมีเรื่องซัลเฟอร์คลอไรด์ ซ็อกซ์น็อกซ์ มหาศาลนะครับซึ่งเราก็ต้องควบคุมไอ้ขยะตรงนี้ให้มันให้ให้ให้มันดีนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ได้ใน โรงไฟฟ้านะครับเราเผาอยู่ข้างล่างหม้อต้มน้ำอยู่ข้างบน
เผาข้างล่าง อ่า
ผลิตไอน้ำขึ้นมา
เออ
ครับเพราะฉะนั้นไอแต่ตรงต้มเนี่ยมันปกติ
เออ
ตรงเผาตรงนี้ต่างหากแหละที่สำคัญที่สุด
ไอ้ตรงเผาเนี่ย
ครับ
เอาละ ตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่รถขยะจะเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเข้ามาพอดีเลย
อ่า กำลังมาพอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ไงนี่คือรถขยะที่กำลังเอาขยะเข้ามาส่ง
ใช่ครับนี่คือรถจากเทศบาล
อ่า ไผ่ต่ำใช่ไหม
ไผ่ต่ำใช่ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นติดหน้ารถอยู่
ครับเทศบาลตำบลไผ่ต่ำที่ในในในชลบุรีนี่แหละ
อันนี้อันนี้เป็นขยะ ที่คัดแยกยังฮะ
อันนี้ยังไม่คัดแยกครับมาสดๆเลยครับ
อันนี้ประเภทแบบยังไม่คัดแยกนะ
ครับมาสดๆเลยครับ
โกยมายังไงก็อย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มาทิ้งไว้ที่นี่
ใช่ครับมาทิ้งไว้เนี่ยครับก็เดี๋ยวจะมีรถก็เป็นรถดัมอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ให้แรงโน้มถ่วงของโลกดึงขยะลงไปเลย
โหมันดำดำปีเลยเนี่ย
ใช่ครับ
กองนี่มันสูงมากไหม
อ๋อสูงมากครับสูงมากครับ
มันลงไปลงไปลึกไหม
ลงไปอีกประมาณยี่สิบเมตรได้ครับ
โอ้โห
ครับ
ท่านผู้ชมฮะกองที่เราเห็นเป็นกองขยะเนี่ยมันอยู่ลึกลงไปอีกประมาณสัก
ลงลึกลงไปอีกยี่สิบเมตรใช่ครับ
ยี่สิบเมตรนะ
ครับ
คุณรอนนี่พอทราบไหมว่าประเทศไทยเนี่ย ทั้งประเทศนะ
ครับ
ต่อวันเนี่ยมีขยะประมาณสักเท่าไหร่
ประเทศไทยเนี่ยผลิตขยะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ตันต่อวัน
เจ็ดหมื่นตันต่อวัน
ใช่ครับ
เจ็ดหมื่นตันต่อวัน
ขยะใหม่ๆออกมาทุกวันเลยเจ็ดหมื่นตันต่อวัน
ทุกวันทุกวันวันละเจ็ดหมื่นตันเจ็ดหมื่นตันโอ้โห
วันละเจ็ดหมื่นตันถูกต้องครับ
แล้วที่นี่เนี่ย ที่ ที พี ไอ เนี่ยนะ สามารถรับซื้อขยะมาผลิต ไฟฟ้าได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยได้กี่ตัน
ถ้าเกิดเป็นขยะสด equivalent เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันถึง
คือถ้ามาแบบต้นทางเลยเนี่ยนะ
ต้นทางเลยจริง
รวมทั้งหมดเนี่ยประมาณ หมื่นห้าพัน ตัน
ถูกต้องครับ
ฉะนั้นเนี่ยบางส่วนอาจจะผ่านการคัดแยกมาแล้วเราก็ตีซะว่าเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ตัน
ถูกต้องครับ
หนึ่งหมื่น ตัน มันก็ได้แค่ประมาณสักหนึ่งในเจ็ดเองนะ
หนึ่งในเจ็ดของประเทศถูกต้องครับ
โอ้โห คือฟัง หนึ่งหมื่น ตันเข้ามาที่โรงงานเนี่ยเยอะนะแต่ถ้าดูภาพรวมของประเทศก็ถือว่า
นิดเดียวใช่ครับ
นิดเดียวเอง
ครับแต่จริงๆ หนึ่งหมื่น ตันเนี่ยก็ต้องถือว่าเยอะไหมก็เยอะเรียกว่าโรงไฟฟ้าเป็นจุดรับเป็นจุดรับขยะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่ในจุดเดียวกัน
ทีนี้พอเมื่อกี้ที่คุณรอนนี่บอกว่า
ในจุดจุดเดียวนะครับ
หนึ่งหมื่น ตันที่เข้ามาเป็นขยะเนี่ยนะ เอาแบบง่ายๆเลยเนี่ย หนึ่งหมื่น ตันของขยะเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ประมาณสักเท่าไหร่
ตอนนี้ได้อยู่ได้อยู่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบเมกะวัตต์
สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ถือว่าเยอะไหมฮะ
ถือว่า เยอะพอควรเลย
สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์มันทำอะไรได้บ้างยกตัวอย่างสมมติ
ครับ ผมยกอย่างง่ายๆแล้วกันอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะครับทั้งจังหวัด นะครับใช้ไฟเนี่ยอยู่ประมาณยี่สิบเมกะวัตต์
ในช่วงเวลาหนึ่ง
ในในในเสี้ยววินาทีหนึ่งเนี่ยใช้เวลาอยู่สองร้อยใช้ใช้ใช้ไฟอยู่แค่ยี่สิบเมกะวัตต์
เสี้ยวนะ ยี่สิบเมกะวัตต์
เราผลิตได้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ก็ถือว่ามากพอสมควรไหม
ถือว่าเยอะพอสมควรเลยแหละครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ